พอดีเห็นพระหลายรูปนะครับที่ใช้เป็นอาสนะเป็นหนังหรือเปล่าที่เอามาปูนั่งมันไม่ผิดวินัยครับ
เขากัดนะครับ ผ้าปูนั่งเนี่ยเป็นผ้า จากผ้าทั้งหมดนะครับหนัง มีโคมังกัปปาสิกังโกเสยยังสานังพังคังนะครับผ้าที่เกิดจากหกวัตถุ แต่ทีนี้ในเรื่องท่อนหนังที่ท่านอาจารย์เห็นมาเนี่ยมันมี
ใช่
มันมีศัพท์อยู่ว่าท่อนหนัง มันจะไม่ใช่สงเคราะห์ในผ้า พระภิกษุใช้ได้ไหมอนุญาตใช้นะหลายที่ก็มีกล่าวไว้ในพระสูตร นะพระวินัยก็มี
เป็นการส่งเสริมให้มีการฆ่าสมมติว่าอ้าวพระวิปัสสนาในหมู่นี้ชอบนั่งในส่วนของหนังวัว ก็เลยไปฆ่าวัวซะเพื่อเอาหนังมันเนี่ยมาให้พระ มันก็เป็นการส่งเสริม
หนังบัวนี่ห้ามใช้ สัตว์ที่มีเท้ากีบทั้งหมด หนังบัวห้ามใช้แต่ว่าหนัง กวางได้แล้วก็แพะแกะได้นะครับหนังหนังสัตว์ร้ายเสือราชสีห์นี่ห้ามใช้มันมีมาในการขออนุญาตนะ ในชนบทที่เขามีหนังเยอะด้วยนะครับก็อนุญาตในการใช้ บริขารที่เป็นหนังเนี่ย ก็ไม่นับเนื่องกับผ้า ก็จะสะดวกกับพระที่ท่านรักษาธุดงค์นะ ถ้าส่งผ้าสามผืนเนี่ยนะผ้าเรามีเก้าชนิดใช่ไหมครับ เรามีผ้าเก้าผืนพระเราเนี่ยในในสมันตะปัสสติกาและก็บาลีก็กล่าวไว้เก้าผืนมีอะไรบ้างครับสังกติ อุตราสงนะอุตรวาสก ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าปิดฝี ผ้านิสีธนะนะผ้าปูนอน ผ้าเช็ดปาก นะแล้วก็ผ้าบริขารโจรนะมีเก้า พระที่ตุที่ท่านรักษาธุดงค์ข้อไตรจีวรเนี่ยใช้แค่สามไม่ใช้อีกหก ท่านใช้แค่สามชนิดผ้าสังกติ ผ้าอันตรวาสกอุตราสงท่านใช้แค่สามผืน นะครับถ้าใครเคยเรียนวิสุทธิมรรคก็จะรู้ว่าวิธีการใช้ยังไงบริหารที่นี้จากหนังเนี่ยท่านสามารถใช้ได้ ก็จะสะดวกกับพระที่ท่านรักษาธุดงค์ข้อนี้ด้วยและอย่างหนึ่งในประเด็นที่ว่าการฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่
อ่าใช่
มันไม่ใช่อยู่กับว่าพระใช้หนังแล้วคนฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่ พระจะใช้หนังหรือไม่ใช้หนังเขาก็ฆ่ากันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องชาวโลกเหมือนกับเราฉันเนื้อพระเจ้าอนุญาตให้ฉันเนื้อได้บริสุทธิ์สามส่วนไม่ได้เห็นไม่ได้ยินและก็ไม่ได้รังเกียจด้วยการฉันดังนั้นเรื่องฆ่าไม่ฆ่ามันเป็นปกติ ของชาวโลกแต่พระภิกษุท่านอยู่กับโลกเนี่ยอยู่แบบ สะดวกแล้วก็กลมกลืนโดยที่ไม่เบียดเบียนโลกนั่นแหละ